สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเปิดลุ้นเหรียญสุขใจ 99 หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ และเดี๋ยวผมจะมีใบรายการจัดสร้างของรุ่นนี้นะครับ ไว้ที่แปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ลักษณะกล่องก็เป็นกล่องฝาใสนะครับ มีฟองน้ำรองอีกชั้นหนึ่งนะครับ กล่องฝาใสซีลจะเป็นซีลใสๆนะครับเนี่ยครับซีล เดี๋ยวผมจะมาแกะเลยนะครับ แกะดูว่าจะได้ เนื้ออะไรนะครับ โอ้โห เป็นงานลงยานะครับ งานลงยาสีน้ำเงิน ลงยาสีน้ำเงินก็ งานลงยาก็ค่อนข้างสวยนะครับ เหรียญก็ค่อนข้างคมเรียบร้อยนะฮะ รุ่นสุขใจ 99 นะครับ ด้านหลังเป็นมีดหมอไขว้นะครับ มีดหมอไขว้ นะครับ เลขโค้ด 990 นะครับ ก็จะมีตอกโค้ดหัวเสือนะครับ ด้านหลัง ก็น่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์ ลงยานะครับ เนื้อทองทิพย์ลงยา นะฮะ ก็ ถือว่าโอเคครับ สวย เดี๋ยวจะมาเปิดอีกลุ้นหนึ่งนะครับ อีกลุ้นหนึ่ง ก็ใบรายการจัดสร้างผมจะแปะไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ ท้ายคลิปว่าแต่ละเนื้อ จัดสร้างเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จัดสร้างรวมเท่าไหร่นะครับสำหรับรุ่นสุขใจนี่นะฮะ ก็กล่องก็ ค่อนข้างแน่นหนาอยู่นะครับ การแพ็คการซีลมาค่อนข้างดีนะฮะ ก็เป็นลงยาแดงนะครับ น่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาแดงนะครับ ทองทิพย์ลงยาแดง ก็ สวยครับสวย สวยฮะภาพรวมก็โอเคครับ เหรียญ ลงยาเรียบร้อย ตัวหนังสือเป็นสันคมนะครับ เป็นสันคม รุ่นสุขใจนะครับ สุขใจ 99 หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อมาเปิดลุ้นให้ชมว่ารุ่นสุขใจหน้าตาประมาณนี้นะครับ การแพ็คกล่องการซีลค่อนข้างเรียบร้อยนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ